สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประจวบคีรีขันธ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยค่ะ เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย โดยมีแพทย์หญิงบุษกรสวัสดิ์แสน ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งสี่ท่าน รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้แทนทหารบก ทหารอากาศ ตำรวจ เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง โดยภายในกิจกรรมประกอบด้วยการเดินขบวนถือธงชาติไทย จากบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ ไปตามถนนสละชีพเขตเทศบาล นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด จากนั้นจึงมาร่วมกันทำความเคารพธงชาติ อัญเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา และยืนร้องเพลงชาติไทยร่วมกันที่บริเวณหน้าเสาธงอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่า ในเวลา แปดนาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อรำลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธง พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้สืบเนื่องจากวันพระราชทานธงชาติไทย เป็นชื่อเรียกวันธงชาติของประเทศไทย เป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยการประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้มีการประกาศไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ สำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จึงเสนอให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไทย คณะที่ หกสิบเอ็ด มีมติเห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย โดยให้เริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีแรก เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ธงชาติไทย แต่ไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ รวมทั้งกำหนดให้มีการชักธงและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าวด้วย เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ซึ่งในปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี โดยประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ ห้าสิบสี่ ของโลกที่มีวันธงชาติ โดยการกำหนดวันธงชาติของต่างประเทศ ล้วนอิงกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์และการสร้างชาติของแต่ละประเทศ โอกาสนี้นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กล่าวให้โอวาทว่าการร่วมทำกิจกรรมในวันนี้นอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยและสัญลักษณ์ของความเป็นไทยแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งการมีน้ำใจของชาวประจวบ ซึ่งไม่แพ้จังหวัดอื่นๆที่ส่งไปให้ชาวบ้านเจ้าหน้าที่และทหารที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งในศูนย์อพยพและแนวชายแดนที่ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก และเป็นการแสดงออกให้ชาติอื่นๆได้รู้ว่าชาติไทยของเราเป็นชาติที่รักสงบไม่ได้คิดไปรังแกใคร แต่หากมีเพื่อนบ้านเกเรเราก็ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกบ้าง เราต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเราพี่น้องคนไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันที่จะตอบโต้กลับให้ทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเรานี้ตั้งใจที่จะรักสงบ
วันนี้เรา ก็นอกจากที่เป็น วันที่เราจะแสดงออกถึงธงชาติไทยแล้วนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย แล้วก็จะได้แสดงออกถึง ความมีน้ำจิตน้ำใจ ของพวกเราชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งไม่น้อยไปกว่าจังหวัดอื่นๆในประเทศนี้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด นะก็คือ พลัง พลังของคนไทย นะที่ จะแสดงออก นะให้คนต่างชาติ ต่างภาษาได้เห็น นะว่าเราเป็นชาติที่รักสงบ เราไม่ได้ไปรังแกใคร นะแต่ว่า มันก็มีเพื่อนบ้านเกเร นะครับมีเพื่อนบ้านเกเรมาเกเรเรา นะเราก็ต้องสั่งต้องสอนมันให้รู้สำนึกซะบ้าง นะครับ และ เขาก็ใช้สื่อใช้โซเชียลใช้การข่าว ที่เป็นข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปลอม นะ ที่จะใส่ร้ายประเทศไทย นะครับ วันนี้เราต้องแสดงให้ให้เห็นว่าพี่น้องคนไทย ทุกๆหมู่เหล่า พร้อมใจกัน นะที่จะตอบโต้และโต้กลับ นะครับที่จะตอบโต้และโต้กลับ นะ ที่จะให้ให้คนทั่วโลกได้เห็นนะว่า เรา มีความตั้งใจที่จะรักษาความสงบ นะแล้วก็ทำตามกฎกติกา ของสหประชาชาติของสังคมโลกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้ภาพอาจจะออกไป ออกไปทั่วทั้งโลกให้ คนทั้งโลกได้เห็นนะครับ ภาพเล็กๆนะแต่ผมมั่นใจว่า มันเป็นภาพที่สะท้อนความรู้สึกของคนไทยทั้งแผ่นดิน ครับขอบพระคุณครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและโล่เชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทและครบวาระเกษียณอายุราชการประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องผู้ที่ได้อุทิศตนรับใช้ประเทศชาติและประชาชน ซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละและเอาใจใส่ต่อหน้าที่เป็นอย่างดี เพื่อประโยชน์แก่ราชการและสาธารณชนด้วยดีเสมอมา สำหรับรายชื่อผู้เกษียณอายุราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ ประกอบด้วยนายกิติพงศ์สุขภาคกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายศินาธรโอเอี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนายสุชาติสุขสะอาด ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ ร่วมแสดงความยินดี พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่สังกัดกระทรวงต่างๆ ซึ่งได้ปฏิบัติครบวาระเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกจำนวน ยี่สิบ ท่านด้วย โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กล่าวชื่นชมและแสดงความยินดี แก่ข้าราชการที่ได้รับประกาศเกียรติคุณ จากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ในฐานะเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความรู้ความสามารถ ความอุตสาหะพยายาม และความเสียสละจนครบเกษียณอายุราชการ ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ราชการจนครบเกษียณอายุราชการนั้น นับเป็นเกียรติประวัติของบุคคลที่รับราชการ การสิ้นสุดระยะเวลาปฏิบัติราชการถือได้ว่าบรรลุภารกิจการปฏิบัติราชการของท่านแล้ว พร้อมทั้งขอให้ดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข มีความภาคภูมิใจที่ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการอย่างสมบูรณ์ตามความตั้งใจ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเผยกล้องดักถ่ายภาพพบเสือโคร่งออกหากินค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอรรถพงษ์เภาอ่อน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ได้ร่วมมือกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทย ร่วมจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตั้งกล้องดักจับถ่ายภาพสัตว์ป่า และตรวจสอบในพื้นที่บริเวณบ้านกลางจำนวน หก จุด เขาพะเนินทุ่งจำนวน สี่ จุด ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานรวมทั้งหมด สิบเอ็ด จุด โดยสามารถเก็บกู้ข้อมูลสัตว์ป่าจากกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่า และสามารถบันทึกสัตว์ป่าได้จำนวน ยี่สิบหก ชนิด อาทิเช่นกระทิง ช้างป่า กวางป่า เสือลายเมฆ เสือไฟ แมวดาว เสือโคร่ง หมีหมา ชะมดแปรงลายแถบ อีเห็นข้างลาย ไก่ป่า ตะกวด พังพอนกินปู เม่นเล็กหางพวง เก้งธรรมดา เม่นใหญ่หางพวงยาว กระจง ลิงเสน หมูป่า หมาไม้ เก้งหม้อ อีเห็นเครือ ชะมดแพงหางปล้อง ไก่ฟ้าหลังเทา หมูหลิ่ง เสือดาวและเสือดำ กล้องดักถ่ายยังสามารถบันทึกภาพเสือโคร่งสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ได้จำนวนหนึ่งตัว ที่บริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบสาม เขาพะเนินทุ่ง โดยจำแนกได้ว่าเป็นรหัส เค เค ที ศูนย์ สอง เอ็ม ณเดชน์ และยังตรวจพบเก้งหม้อซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนหายากของประเทศไทย สำหรับเสือโคร่ง เค เค ที ศูนย์ ศูนย์ สอง เอ็ม ชื่อณเดชน์ พบครั้งแรกเมื่อตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สำหรับการปรากฏตัวของเสือโคร่งในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแสดงให้เห็นว่าบริเวณผืนป่ามรดกโลกแก่งกระจาน มีประชากรสัตว์กีบที่เป็นเหยื่อของเสือโคร่งอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นยังมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์สัตว์ป่าอื่นๆอีกจำนวนมาก เช่นจระเข้น้ำจืด ลิง ค่าง สัตว์ตระกูลเสือชนิดอื่นๆ นกชนิดต่างๆ รวมทั้งแมลง กลุ่มป่าแก่งกระจานจึงเป็นสถานที่ที่ควรสงวนไว้ให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าและแหล่งต้นน้ำลำธารต่อไป สามนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เปิดที่ดินทำเลทองแห่งใหม่ของเมืองหัวหินค่ะ คุณปรานอมชูผู้คุณตู่ ประธานชมรมหัวหินวูแมนคลับ คุณปิยานีบุญเฉลียวคุณดีดี้ เจ้าของธุรกิจ House of Beauty หัวหิน บ้านแห่งความงามครบวงจรหลายสาขาของเมืองหัวหิน และคุณปภาวรินทร์รัตนใส คุณลิน นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ลงหุ้นจัดสรรที่ดินบนทำเลทองแห่งใหม่พื้นที่ สิบสอง ไร่ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซอยหัวหิน หนึ่งร้อยสิบสอง ตลาดน้ำสามพันนาม ห่างจากตลาดน้ำสามพันนามเพียง ห้าร้อย เมตร เยื้องโครงการนันทาเรสซิเดนซ์ ห่างจากตัวเมืองหัวหินใช้เวลาเดินทางเพียง สิบ นาที ถือฤกษ์ดีวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้า นาที จัดพิธีบวงสรวงเปิดหน้าดิน เพื่อเป็นการบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางและพระแม่ธรณี พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ เพื่อขออนุญาตและขอพรให้โครงการราบรื่น ตามกำหนดฤกษ์ยามที่ดีโดยเตรียมของไหว้ต่างๆ เช่นหมากพลู ดอกไม้ ธูป เทียน ผลไม้ อาหารคาวหวาน เครื่องบายศรี ข้าวตอกดอกไม้ รวมทั้งได้จัดอาหารรับรองแขกและลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจ โดยจัดสรรแบ่งขายที่ดินบนพื้นที่ สิบสอง ไร่จำนวน ยี่สิบเอ็ด ล็อก ล็อกละ สองร้อย ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เริ่มต้นเพียง สองจุดห้า ล้านบาท ได้รับเกียรติจากคุณเฉิดฉวีอาศัยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมหัวหินวูแมนคลับ และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี ด้านคุณปิยานีบุญเฉลียวคุณดีดี้หนึ่งในสามของการลงหุ้นทำธุรกิจจัดสรรที่ดินแบ่งขายแห่งนี้กล่าวว่าที่ดินผืนนี้อยู่ติดถนนหนองหอยทับใต้ห่างตลาดน้ำสามพันนามราวห้าร้อยเมตรเดินทางเข้าตัวเมืองหัวหินเพียงสิบนาทีทุกจุดบนเนื้อที่มองเห็นวิวโดยรอบสามร้อยหกสิบองศาเหมาะแก่การสร้างบ้านพูลวิลล่าทาวน์เฮาส์ร้านค้าร้านอาหารบรรยากาศดีร่มรื่นเป็นส่วนตัวลูกค้าไม่ควรพลาดที่ดินผืนนี้ในราคาที่จับต้องได้สนใจเข้าชมพื้นที่ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สอง สอง เก้า สาม คุณดีดี้ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า คุณลิน ศูนย์ แปด แปด ห้า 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 หก หนึ่ง ห้า สาม คุณตู่
พี่ดีดี้นะคะ วันนี้พี่ดีมาทำพิธีบวงสรวงพระแม่ธรณี เปิดที่ดินนะคะ เพื่อทำโครงการแบ่งล็อกขายนะคะ ในพื้นที่ สิบสอง ไร่ พี่แบ่งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แปลงค่ะ ตกแปลงละ สองร้อย ตารางวาค่ะ โดยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ ด้านหน้าติดถนนใหญ่ ขอให้ดูภาพบรรยากาศค่ะ ด้านหน้าแปลงหน้าเลยนะคะ ติดถนนใหญ่แล้วก็วิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เหมาะสำหรับในการปลูกบ้านนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการทำธุรกิจนะคะ โครงการหมู่บ้านหรือว่าทำเป็นทาวน์เฮาส์เพื่อทำธุรกิจทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดสปา บอกเลยว่าเส้นนี้ยังไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยค่ะ ร้านนวดนะคะ beauty salon เพราะว่าตรงนี้โครงการเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ และหลังจากนี้ไปน่าจะเป็นทำเลทองในเมืองหัวหินค่ะ โครงการอยู่ที่ซอยสามพนาม หนึ่งร้อยสิบสอง ออกจากสามพนามก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ไม่ถึง หนึ่ง กิโลเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อพี่ดีได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สอง สอง เก้า สาม ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวันผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัดโทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ